คือรูปทรงนี้ก็คือสวยเลยคือพอดีมีความพอดีแล้วก็
อืม
อุดมสมบูรณ์จริงๆ
ครับ
ครับ
อืม แล้วเจตนาในการจองพระรุ่นนี้ล่ะพี่
ดูแล้ว ผมเห็นแล้วผมชอบ
ชอบ
อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ปูก็คือผมรู้จักพี่ปูมานานละ พี่ก็เป็นพี่ในวงการที่ อ่าพี่ปูเป็นพี่ในวงการที่น่ารักอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็
อืม อืม
นี่แหละฮะก็เลย ได้จองมาแล้วชอบด้วย
อืมแล้วก็สร้างเพียงแค่เก้าชุดเอง
เก้าชุดเองครับ
นิยมพระสะสมพระมานานแล้วหรือยัง พี่กี่ปีแล้วเนี่ย
ก็ น่าจะเกือบยี่สิบปีแล้วมั้งครับ
เกือบยี่สิบปีแล้วเนาะแล้วก็มีแนวทางในการสะสมพระยังไง
ใช่ครับ
ช่วยบอกโอหน่อยนิดนึง ดูยังไงแบบไหนอย่างเงี้ยครับ
คือ ส่วนผมผมผมเคยเล่นพระเก่ามาก่อน
อืมอืม
นะฮะเคยเล่นพระเก่าก็จะ มองถึงความคลาสสิก
คลาสสิก อืม
ครับมองถึงความคลาสสิกแล้วก็ รูปแบบ นะฮะ
ครับ
ส่วนพระใหม่เนี่ย
อ่า มองอนาคตยังไงพระใหม่ ในการเก็ง ในการเก็บ อ่า ประมาณนี้
ในการเก็งการเก็บก็คือดีนอกดีในนะฮะก่อนอื่นเลยก็คือมีดีนอกดีในผู้สร้างเป็นยังไงนะฮะ
อ๋อ
แล้วพระรูปแบบพระเป็นยังไง ผู้สร้างประวัติเป็นยังไง นะครับ
อ๋อ
ผมจะศึกษาแล้วก็ รวมทั้งรูปแบบของพระด้วย <coughs> ดูขลังดีนะฮะ
ครับ
ดูขลังดีแล้วก็ แล้วอากาศอากาศดีมากครับวันนี้
อืมแดดร่มลมตกอืม
ฮะดูขลัง ครับ คือพิธีสุดยอดจริงๆ
เลยโดยส่วนตัวก็ศรัทธาหลวงพ่อทองอยู่แล้วเนาะ
ครับ ใช่ครับผมศรัทธาหลวงพ่อทองอยู่แล้วครับ
อืม อืม แล้ว
โดยจริงๆแล้วผมผมก่อนอื่นผมเมื่อก่อนผมศรัทธาหลวงพ่อคูณ
ครับ
นะครับพอหลวงพ่อคูณท่านไม่อยู่ละ ผมก็มองหาเอ๊ะ มันเคว้งคว้างยังไงก็ไม่รู้ก็เลยมานี่แหละฮะก็เลยมาจบที่หลวงพ่อทอง
อืม หลวงพ่อทอง
ครับ
อ่า มีอะไรฝากบอกพี่ๆเพื่อนๆไหมครับ กับสำหรับพระกริ่งอุดมสมบูรณ์รุ่นนี้ครับ
ก็ไม่ได้อะไรมากนะก็บอกอย่างเดียวเลยว่า น่าสะสมมากนะฮะ
อืม
รูปแบบสวยงามแล้วก็พิธี ดีเลยอะครับ
เจตนาดี
เจตนาดี
วัตถุประสงค์ดี
ดี
จำนวนการสร้างชัดเจน
ชัดเจน
ครบองค์สาม จบเลยการเก็บพระ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะ
ใช่ครับผมเก็บยาวครับเวลาผมผมผม ผมเช่าผมเช่าเพราะความชอบ
อืม
ไม่ได้คิดว่าเช่าแล้วต่อไปมูลค่าจะเป็นยังไง
เพราะใจเราชอบอยู่แล้ว เป็นทุนเดิม
ใช่ครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่โอครับครับสวัสดีครับ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิต